สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะแม่ไหมก็จะพามาปล่อยหอยขมลงในอ่างปูนนะคะ หลังจากที่เตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่ไหมก็จะมีวิธีการเลี้ยงแบบง่ายๆนะคะ ตามสไตล์ของแม่ไหมค่ะ อ่างปูนนี้ก็เป็นการทดลองเลี้ยงแบบครั้งแรกเลยนะคะ วันนี้นะคะจะทดลองเลี้ยงแบบระบบน้ำใสนะคะ ไม่ได้ใส่ดินลงไปเลยค่ะ แต่ว่าจะใส่ก้อนหินลงไปแทนนะคะ เพื่อ ให้เขาได้เกาะนะคะ ให้เกิดตะไคร่น้ำนะคะ เขาจะได้ มีอาหารนะคะ ด้านขอบแม่ไหมก็หาอะไรมา มุ้งสีเขียวนะคะ มาคลุมไว้ให้รอบเลย เพราะว่าเวลาฝนตกแม่ไหมก็กลัวว่าน้ำจะล้นโอ่งนะคะ แล้วก็หอยก็จะไต่ออกมาได้ ข้างบนก็หาถุงปุ๋ยมาบังแดดนะคะ นี่แม่ไหมก็ให้เขาไปหาหอยขมมาให้แม่ไหมนะคะ โอ้วันนี้เขาบอกว่าเขาได้7 กิโลนะคะเนี่ย สดๆทั้งนั้นเลยค่ะ ตัวโตๆนะคะ ไม่มีลูกหอยเลยนะคะนี่รอบนี้ ไม่มีลูกหอยเลย รอบนั้นที่แม่ไหมเอาไปพักไว้6 กิโลน่ะ คือตาไปเห็นแล้วรีบนะคะ รีบเอาของแม่ไหมนะไปลงสระหมดเลยค่ะคุณผู้ชม อย่างนี้ละค่ะ เวลาที่แม่ไหมจะทำอะไรนะคะ แม่ไหมเป็นคนทำแต่ว่าตาเขาจะเป็นคนที่แบบว่า มาเอาไปลงสระนะคะ เพราะท่านมองแล้วว่าแม่ไหมยังไม่ได้เตรียมอ่างสำหรับเลี้ยงหอยขมเลย ซื้อหอยมาไว้แล้วแบบนี้ซื้อมาเยอะๆแบบเนี้ย หอยก็อาจจะตายลงได้ท่านก็เลยเอาไปปล่อยลงสระหมดเลย และนี่แม่ไหมก็เลยสั่งเขาใหม่นะคะ ไม่ได้ลูกหอยนะคะตอนนี้ได้แต่ตัวอ้วนๆเลยค่ะ เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ชั้นดีเลยนะคะ แล้วก็สดๆทั้งนั้นเลยค่ะ เพราะว่าเนี่ยเพิ่งเก็บกันมาแล้วเขาก็โทรเรียกแม่ไหมมาเอาเลยนะคะ เนี่ยนะคะโอ้โหตัวสดๆใหญ่ๆทั้งนั้นเลย แต่ว่าหอยเชอรี่พวกเนี้ยเขาไม่ได้ให้แม่ไหมนะคะ เพราะว่าเขาก็จะเอามากินเองค่ะ เขาก็ไปงมหาให้ในลำห้วยแถวๆบ้านนี้นะคะ เดี๋ยวถ้าแม่ไหมอยากได้อีกแม่ไหมก็จะไปสั่งให้เขางมให้แม่ไหมอีกค่ะ เพราะว่าแม่ไหมต้องการที่จะขยายเพิ่มแล้วก็ ยังต้องการที่จะเอาไปลงในสระน้ำเลี้ยงแบบธรรมชาติอีกนะคะ เพราะตั้งใจว่าจะเลี้ยงให้เยอะๆค่ะ คราวนี้แบบทำแบบเหมือนจะจริงจังนะคะ แต่ที่แม่ไหมเอาไปปล่อยในสระ ไว้จำนวนมากๆก็เพราะว่าเผื่อว่าแม่ไหมต้องการงมเขาขึ้นมาเลี้ยง ในอ่างปูนอีกนะคะ แม่ไหมก็จะได้ไปหาเองในสระของแม่ไหม โดยที่แม่ไหมไม่ต้องไปซื้อเขาอีกแล้วค่ะ พอได้หอยมาจากคนขายแล้วแม่ไหมก็รีบเอามาที่สวนเลยนะคะ เอามาพักไว้ในกะละมังก่อน เพราะว่าจะเอาลงในอ่างเลยก็ไม่ได้ เพราะว่าคือฝนจะตกค่ะ เอาพักไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าแม่ไหมจะได้รู้ว่ามีตัวไหนที่ตายตัวไหนที่รอดนะคะ แต่ว่าสดๆอย่างนี้ก็อาจจะมีน้อยนะคะที่ไม่รอด ส่วนใหญ่ก็น่าจะแข็งแรงค่ะ เดี๋ยวแม่ไหมก็คงจะพักเขาไว้ในนี้นะคะ เป็นกะละมังพักหอยไว้ค่ะ ถ้าซื้อสดๆแบบนี้นะคะ อัตราการรอดสูงค่ะ เคยซื้อจากที่ตลาดนะคะ อันนั้นนะก็คือจะไม่รอดค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาเก็บหอยมานานแค่ไหนนะคะ กว่าจะมาถึงตลาดกว่าจะมาวางขายกว่าจะได้ไปซื้ออย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้ใส่น้ำไว้ด้วยนะคะ แม่ไหมก็จะแบ่งเอาสักนิดหน่อยนะคะ พอไปปล่อยในอ่างปูนที่เลี้ยงแบบน้ำใสนะคะ เพราะว่ารอบนี้แม่ไหมจริงจังนะคะ เพราะว่ามีประมาณคือกระมังพลาสติกอะ2นะคะ เราก็จะเลี้ยงแบบมีดินแล้วไม่มีดินเป็นการทดลองนะคะว่าแบบไหนเขาจะเลี้ยงได้โตนะคะ แต่เขาก็เลี้ยงได้ทั้งสองแบบนั่นแหละค่ะ แล้วก็มีอ่างปูนนะคะ อ่างปูนนี้สั่งมา3อ่างด้วยกัน ตอนนี้ก็มีห้าแล้วนะคะ นี่นะคะแม่ไหมก็จะมาปล่อยหอยลงไปเลยค่ะ โอ้น้ำใสเลยนะคะ โอ้เห็นจนเห็นถุงปุ๋ยด้านบนเลย นี่นะคะเขาก็มาเกาะตามขอบบ่อนี่นะคะ แม่ไหมก็ใส่น้ำไปประมาณนี้ราวๆ20เซนนะประมาณนี้ ดูสิคะเขาชอบมากเลยนะคะเนี่ย เขาชอบแผ่นกระเบื้องค่ะคุณผู้ชม จะชอบมาเกาะนะคะ ตอนนี้แม่ไหมยังไม่ได้ให้อาหารอะไรนะคะ แต่แม่ไหมจะมีเป็นแบบเหมือนตะข่ายมุ้งตะข่ายสีเขียวนะคะ คือตรงนั้นอะมันเขาจะแช่อยู่ในอีกโอ่งนึงนะคะแม่ไหมไม่ได้เอาขึ้นมาสักทีอุ้ยแช่ไว้นานมากแล้วนะคะแม่ไหมเอาไปคุมปิดฝาโอ่งไว้ แต่ทีนี้เขาก็หล่นลงไปในโอ่งแล้วก็เกิดตะไคร่น้ำนะคะ เยอะมากๆเลยค่ะแม่ไหมก็เลยตัดเอามาให้นะคะ มาให้หอยกินนะคะ ทุกอ่างที่เลี้ยงไว้ เขาชอบนะคะ เขาชอบมากๆเลยค่ะ แม่ไหมยังไม่ได้ใส่ต้นไม้ลงไปเยอะนะคะ พวกผักตบชวาแล้วก็จอกเนี่ยนะคะ ยังไม่ได้ใส่ไปเยอะ ก็จะใส่ไปแค่นิดเดียวนะคะ ยังไม่มีเวลาไปหาเลย ตอนนี้ก็เอาเท่าที่มีอยู่ก่อนละค่ะ นี่นะคะ บางทีนะคะ เราก็ต้องคอยดูด้วยช่วงที่เราปล่อยหอยขมไปใหม่ๆเนี่ย ถ้ามีหอยลอยขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ก็แสดงว่าหอยนั้นอ่อนแอแล้วก็หรือไม่ก็คือเขาอาจจะตายไปแล้วก็ได้นะคะ ให้เก็บออกทันทีเลยค่ะ เดี๋ยวน้ำจะเสียได้นะคะ นี่แม่ใหม่ก็ดูเขานะคะ ตั้งแต่ปล่อยไปเนี่ยประมาณ 5 วันแล้วนะคะเขาก็ยังสดชื่นอยู่นะคะ แล้วตอนนี้นะคะ คุณผู้ชมก็เริ่มมีลูกหอยนะคะ ออกมาให้เชยชมแล้วค่ะ ต่อไปก็คงจะเริ่มมีเยอะขึ้นนะคะเนี่ยมีลูกหอยแล้วนะคะ ตอนนี้อีกขาดอีกอย่างหนึ่งที่แม่ใหม่ยังไม่ได้หาลงมานะคะ นั่นก็คือหาปลามาเลี้ยงค่ะ เพราะว่าสังเกตว่าก็จะมีลูกน้ำนะคะ แม่ใหม่ก็ไม่อยากให้แบบว่ามียุงลายเกิดขึ้นเนาะยังไงก็ต้องหาปลามาเลี้ยงแล้วค่ะ เขาจะได้ช่วยกินลูกน้ำอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาลองดูที่แผ่นกระเบื้องกันนะคะ นี่ไงคะเขาชอบมาซ่อนตัวแล้วก็มาดูดกินนะคะ เขาคงจะชอบนะคะเนี่ย ชอบมากๆเลยนะคะ ทุกอ่างทุกกระมังที่แม่ไหมเลี้ยงจะใส่นะคะ กระเบื้องลงไปให้นะคะ ก็ไปขอเขาค่ะ ไปขอเขานะคะ กระเบื้องที่เขาไม่ใช้ ที่แรกตั้งใจว่าจะเลี้ยงปูนะคะ ที่ไปขอเขาเนี่ย แต่ปูยังไม่ได้เลี้ยงเลยค่ะ เลี้ยงแบบน้ำใสนี่ก็ดีนะคะ ตัวเขาก็จะสะอาดแล้วก็มองเห็นได้ชัดเจนนะคะโอ้ใสๆทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วก็มองเห็นเยอะด้วยนะคะ แต่ก็คือจริงๆก็คือสงสารเขาเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเรารู้อยู่นะคะว่าเขาชอบอยู่กับดิน เขาชอบดิน แต่ก็คือเราก็ต้องทดลองนะคะว่าเลี้ยงแบบนี้นะคะ สามารถเลี้ยงได้แต่ว่าจะเจริญเติบโตดีหรือเปล่าแม่ไหมก็ขอทดลองค่ะ นี่นะคะ อาหารตรงนี้นะคะ ที่แม่ไหมเอามาให้เขากินตะข่ายตรงนี้ละค่ะนะคะตะไคร่น้ำเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วหอยก็เกาะไม่ปล่อยเลยค่ะ ดูสิคะ บางตัวที่หิวเขาก็มาเกาะกินนะคะ เพราะว่าแผ่นใหญ่นะคะ ที่แม่ไหมตัดมาให้ อาหารเยอะค่ะ ให้เขามาดูดกินเลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปของแม่ไหม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ไหมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ